คืนนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟัง เป็นเรื่องที่ผมเก็บซ่อนไว้ในส่วนลึกที่สุดของความทรงจำมานานหลายปี ไม่กล้าแม้แต่จะเล่าให้คนใกล้ชิดฟัง เพราะทุกครั้งที่เริ่มนึกถึงมัน ความรู้สึกเย็นเยียบที่ปลายมือ และกลิ่นสาบสางของไม้เก่าๆ มันจะลอยกลับมาแตะจมูกผมเสมอ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีก่อนครับ ช่วงนั้นผมทำงานเป็นฟรีแลนซ์รับถ่ายภาพแนวสารคดี และได้รับโจทย์ให้ไปถ่ายภาพสถานที่รกร้างในจังหวัดทางภาคเหนือ เพื่อลงคอลัมน์เกี่ยวกับความงามในความเสื่อมสลาย ผมเลือกจังหวัดน่าน เพราะได้ยินมาว่ามีอำเภอหนึ่งที่เงียบสงบ และยังมีสถาปัตยกรรมไม้เก่าแก่หลงเหลืออยู่มาก การเดินทางของผมเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว บรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยหมอกจางๆ และฝนที่ตกพรำๆตลอดเวลา ผมขับรถกระบะคู่ใจลัดเลาะไปตามเส้นทางภูเขาที่คดเคี้ยว จนกระทั่งมาถึงตัวอำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนเวลาจะหยุดเดินไปตั้งแต่ 30 ปีก่อน นาฬิกาบอกเวลาเกือบ4 ทุ่ม ถนนหนทางมืดสนิท มีเพียงแสงไฟสีส้มสลัวๆจากเสาไฟฟ้าที่ตั้งห่างกันเป็นระยะ ด้วยความที่ไม่ได้จองที่พักล่วงหน้า ผมจึงขับรถวนหาโรงแรมในตัวอำเภอ จนไปเจอป้ายไม้เก่าๆ เขียนด้วยสีแดงซีดๆว่าเรือนแรมสุขสันต์ ทางเข้าเป็นซอยเล็กๆ ที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมจนแทบจะมองไม่เห็นตัวตึก พอเลี้ยวเข้าไป สิ่งแรกที่ปะทะสายตาคือตึกไม้สองชั้นขนาดใหญ่ ทรงปั้นหยาแบบเรือนไทยผสมยุโรปที่ดูเก่าคร่ำครึ สภาพภายนอกสีไม้หลุดล่อนจนเห็นเนื้อไม้สีดำคล้ำ ราวกับว่ามันผ่านแดดผ่านฝนและผ่านเรื่องราวมานับไม่ถ้วน ผมจอดรถและเดินแบกกระเป๋ากล้องลงไป บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงจิ้งหรีดเรไรที่ควรจะมีกลับเงียบกริบ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้แห้งเสียดสีกันดังแกรก แกรก เหมือนมีใครกำลังเดินย่ำเท้าอยู่รอบๆ ผมผลักประตูบานเฟี้ยมเข้าไปที่ล็อบบี้ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นกำยานฉุนกึกพุ่งเข้ามาประทะหน้าทันที ภายในมีเพียงแสงไฟนีออนกระพริบติดๆดับๆอยู่เหนือเคาน์เตอร์ไม้สักตัวใหญ่ หลังเคาน์เตอร์นั้นมีหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ แกน่าจะอายุราวๆ70หรือ80 ปี ผมสีดอกเหล้าเกล้าเป็นมวยต่ำ สวมเสื้อคอกระเช้าและนุ่งผ้าซิ่นสีทึมๆ แกนั่งนิ่ง นิ่งจนผมเผลอคิดไปว่าแกอาจจะเป็นหุ่นปั้น จนกระทั่งแกค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองผม ดวงตาของแกขุ่นมัวและลึกโหล แต่แววตานั้นกลับดูว่างเปล่าจนน่าขนลุก มาพักหรือพ่อหนุ่ม เสียงของแกแหบพร่าเหมือนเสียงกระดาษทรายขูดกับไม้ ผมตอบตกลงและแจ้งจะพักสัก2 คืน แกยื่นกุญแจดอกใหญ่ที่มีพวงกุญแจไม้แกะสลักเป็นรูปหน้ายักษ์ให้ผม ห้อง 200 อยู่ชั้นบนสุด เดินไปทางขวาสุดทางเดิน แกบอกทางโดยไม่มองหน้าผมอีก แล้วก้มลงไปนั่งนิ่งเหมือนเดิม ผมรับกุญแจมาแล้วเดินขึ้นบันไดไม้ ทุกย่างก้าวที่ผมเหยียบลงไป เสียงไม้กระดานชะลั่น เอียด อาร์ต ดังก้องไปทั่วตึกที่เงียบสงัด ราวกับว่าตัวบานกำลังร้องประท้วงการมาเยือนของผม ชั้นสองมืดกว่าข้างล่างมาก มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างบานเกล็ดเข้ามาเป็นลำแสงยาวๆพาดผ่านพื้นไม้ ทางเดินยาวเหยียดและดูวังเวง ผมเดินผ่านห้องต่างๆ ที่ปิดประตูล็อกแน่นหนา ลูกบิดประตูทุกห้องมีฝุ่นจับหนาเตอะเหมือนมีใครเปิดมานานปี จนกระทั่งมาถึงห้อง 200 ที่อยู่สุดทางเดิน บรรยากาศหน้าห้องนี้มันแปลกประหลาดกว่าจุดอื่น อากาศตรงนั้นเย็นเยือกจนขนแขนผมลุกชันขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว ผมไขกุญแจเข้าไป แกรก เสียงลูกบิดดังก้อง พอเปิดประตูไฟในห้องก็ติดขึ้นเองแบบกระพริบกระพริบ สภาพภายในห้องกว้างขวางแต่ดูทรุดโทรม เตียงไม้สีเสามีมุ้งสีขาวมนๆกางครอบอยู่ แต่สิ่งที่สะดุดตาผมที่สุดคือโต๊ะเครื่องแป้งโบราณที่ตั้งอยู่มุมห้อง มันเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบที่มีกระจกสามบานพับเข้าหากันได้ หรือที่คนโบราณเรียกว่ากระจกสามเกลอ เนื้อกระจกเป็นฝ้าและมีรอยจุดดำๆขึ้นเต็มไปหมด แต่กรอบไม้นั้นแกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจงเป็นรูปเถาวัลย์เกี่ยวพันกัน ผมวางกระเป๋าลงแล้วเดินสำรวจห้อง กลิ่นอับในห้องนี้แรงมากเหมือนกลิ่นของดอกไม้แห้งที่ถูกทิ้งไว้นานจนเน่า ผมพยายามเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ แต่หน้าต่างทุกบานถูกตอกตะปูปิดตายไว้อย่างแน่นหนา คืนนั้น ผมนอนพลิกตัวไปมาด้วยความอึดอัด เสียงฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง เสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ เปาะแปะ กล่อมให้ผมเคลิ้มหลับไป แต่แล้วผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ไม่ใช่เพราะเสียงฝน แต่เป็นเพราะเสียง ครืด ครืด เสียงมันมีใครลากของหนักๆผ่านหน้าห้องผมไปตามทางเดินไม้ ผมนอนนิ่ง กลั้นหายใจฟัง เสียงนั้นค่อยๆ เคลื่อนผ่านไปช้าๆ และหยุดลงที่หน้าประตูห้องผม หัวใจผมเต้นโครมคราม เหงื่อกาฬแตกพลั่กทั้งที่อากาศหนาวเหน็บ ผมจ้องมองไปที่ช่องว่างใต้ประตู แสงไฟจากทางเดินสลัวๆทำให้ผมเห็นเงา เงาของเท้าคู่หนึ่ง ยืนนิ่งอยู่หน้าประตู เป็นเท้าที่ซีดขาวและบวมเป่ง นิ้วเท้าเกร็งจิกพื้น ผมภาวนาให้มันเดินจากไป แต่แล้วลูกบิดประตูก็เริ่มขยับ กึก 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 มันทุกหมุนไปมาอย่างช้าๆ แต่โชคดีที่ผมล็อกกลอนข้างในไว้อีกชั้น เสียงหมุนลูกบิดดังอยู่สักพักก็เงียบไป ตามด้วยเสียงเดินลากเท้าที่ค่อยๆห่างออกไปจนเงียบสนิท รุ่งเช้า ผมลงมาข้างล่างด้วยขอบตาที่ดำคล้ำ ยายเจ้าของที่พักไม่อยู่แล้ว มีเพียงเด็กวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์แทน ผมถามเขาเรื่องเสียงเมื่อคืนและเรื่องที่หน้าต่างถูกตอกปิดตาย เด็กหนุ่มทำหน้าเลิ่กลั่กและตอบอึกอักว่า สงสัยเป็นเสียงหนูนะพี่ ตึกมันเก่า ส่วนหน้าต่าง ยายแกกลัวขโมยนะครับ คำตอบนั้นฟังไม่ขึ้นเลยสักนิด แต่ผมก็ไม่อยากเซ้าซี้ วันนั้นผมออกไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆในอำเภอ แต่ใจกลับพะวงอยู่แต่เรื่องที่โรงแรม ผมแวะกินข้าวร้านตามสั่งใกล้ๆตลาด แล้วลองถามป้าแม่ค้าเกี่ยวกับเรือนแรมสุขสันต์ ป้าแม่ค้าหยุดมือที่กำลังผัดข้าวทันที หันมามองหน้าผมตาโต พ่อหนุ่ม ไปพักที่นั่นเหรอ แกถามเสียงเบา รีบย้ายออกมาเถอะ ที่นั่นน่ะ เมื่อก่อนเคยมีคดี ป้าเล่าให้ฟังว่าเมื่อ10 ปีก่อน โรงแรมนี้เคยเป็นบ้านของเศรษฐีเก่าที่มีเมียหลายคน ว่ากันว่าเมียหลวงเกิดความหึงหวงเมียน้อยที่กำลังตั้งท้อง เลยวางยาพิษฆ่าทั้งกลม และเอาศพไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าไม้สักในห้องนอนใหญ่ ก่อนจะอำพรางคดีเป็นอุบัติเหตุ แต่หลังจากนั้นคนในบ้านก็เริ่มตายไปทีละคนด้วยอาการประหลาด บางคนไหลตาย บางคนผูกคอตายหน้ากระจก จนบ้านถูกขายทอดตลาดและกลายมาเป็นโรงแรมในที่สุด แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ห้องนอนใหญ่ที่ว่านั่น คือห้อง 200 ผมฟังแล้วขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นแบบนักสารคดี หรืออาจจะเป็นเพราะความดื้อรั้นของผมเอง ผมตัดสินใจจะกลับไปที่นั่นอีกคืน ผมอยากพิสูจน์ว่าสิ่งที่ป้าเล่าเป็นเรื่องจริงหรือแค่ตำนานเมือง คืนที่2บรรยากาศวังเวงกว่าเดิม ผมกลับมาที่ห้อง 200 พร้อมไฟฉายและกล้องถ่ายรูป ผมเริ่มสำรวจห้องอย่างละเอียดอีกครั้ง คราวนี้ผมสังเกตเห็นบางอย่างที่โต๊ะเครื่องแป้งกระจก3บาน ที่ขอบกระจกบานกลาง มีรอยขีดข่วนเป็นตัวหนังสือเล็กๆที่เลือนลางมาก ผมส่องไฟฉายดูใกล้ๆ มันเขียนว่า กูไม่ได้ออกไป กูยังอยู่ที่นี่ ลายมือนั้นขยุกขยิกเหมือนคนเขียนด้วยความกลัวสุดขีด ทันใดนั้น กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงกว่าเมื่อวานก็ฟุ้งกระจายออกมา มันไม่ได้มาจากห้องน้ำแต่มันมาจากหลังกระจก ผมรวบรวมความกล้า เอามือจับขอบกระจกและลองขยับดู ปรากฏว่ากระจกบานกลางมันไม่ได้ยึดติดกับผนัง แต่มันเป็นบานพับที่เปิดออกได้เหมือนประตูตู้ ผมดึงมันเปิดออกช้าๆ แอด หลังกระจกนั้นเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ที่เจาะลึกเข้าไปในผนัง และในความมืดของช่องว่างนั้น แสงไฟฉายของผมส่องไปกระทบกับห่อผ้าสีขาวหม่นๆที่เปรอะเปื้อนคราบสีน้ำตาลเข้ม มันว่างกองอยู่ที่พื้น และข้างๆห่อผ้านั้น มีรูปถ่ายใบเก่าๆใบหนึ่งตกอยู่ ผมหยิบรูปนั้นขึ้นมาดู เป็นรูปครอบครัวเศรษฐีเจ้าของบ้าน ทุกคนยืนเรียงกันหน้ากระดาน แต่ใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งในรูป ถูกขีดฆ่าด้วยหมึกสีแดง และที่สำคัญ ผู้หญิงคนนั้นสวมสร้อยคอเส้นหนึ่งสร้อยคอทองคำที่มีจี้รูปหัวใจ ทันใดนั้น เสียงประตูห้องผมก็กระแทกปิดดัง ปัง ทั้งที่ไม่มีลม ไฟในห้องดับวูบลงทันที ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกตารางนิ้ว ผมยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าช่องลับหลังกระจก เสียงหายใจ ฟืด ฟาด ดังอยู่ข้างหูผม มันไกลมาก ไกลจนผมรู้สึกถึงลมเย็นๆรดต้นคอ มึง เห็น กู แล้ว ใช่ไหม เสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้นที่ข้างหูซ้าย ผมสะดุ้งสุดตัว หันควับไปสาดไฟฉาย แต่ไม่มีใคร มีเพียงความว่างเปล่า แต่แล้วหางตาผมเหลือบไปเห็นเงาในกระจกบานซ้าย ในกระจกนั้นไม่ได้สะท้อนภาพผม แต่สะท้อนภาพของผู้หญิงผมยาวรุงรัง ใบหน้าเขียวคล้ำ ลิ้นจุกปาก ยืนซ่อนอยู่ข้างหลังผม ผมร้องตะโกนลั่นห้องและถอยหลังกรูดจนไปชนกับผนัง ออกไป ผมตะโกนแข่งกับความกลัว เงาในกระจกนั้นค่อยๆแสยะยิ้ม เลือดสีดำไหลออกจากมุมปาก แล้วเธอก็ชี้มือมาที่ผม ไม่สิ ชี้มาที่ช่องลับหลังกระจก ผมหันกลับไปมองที่ห่อผ้าในช่องนั้น ผ้าที่ห่อหุ้มเริ่มขยับ ขยุกขยิก เหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างในกำลังดิ้นรนจะออกมา ผมสติแตก วิ่งพุ่งไปที่ประตูห้อง พยายามกระชากลูกบิด แต่มันล็อกแน่นเหมือนถูกเชื่อมติดไว้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมทุบประตูโครมคราม แต่เสียงที่ตอบกลับมามีเพียงเสียงหัวเราะแหลมสูงที่ดังก้องไปทั่วห้อง ในขณะที่ผมกำลังสิ้นหวัง สายตาผมก็เหลือบไปเห็นโต๊ะเครื่องแป้งอีกครั้ง คราวนี้กระจกทั้งสามบานสะท้อนภาพที่ต่างกัน บานซ้ายสะท้อนภาพผมที่กำลังทุบประตู บานขวาสะท้อนภาพเตียงนอนที่ว่างเปล่า แต่บานกลางสะท้อนภาพเหตุการณ์ในอดีต ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกชายฉกรรจ์สองคนจับกดลงกับพื้น และมีหญิงชราคนหนึ่ง หญิงชราหน้าตาคุ้นๆ ยืนถือมีดหมอลงอาคมอยู่ในร่างนั้น หญิงชราคนนั้น คือยายเจ้าของโรงแรม แกกำลังร่ายมนต์บางอย่างก่อนจะปักมีดลงไปที่ท้องของผู้หญิงเคราะห์ร้าย เลือดสาดกระเซ็นเปรอะเปื้อนกระจก ภาพในกระจกตัดไปมาเหมือนหนังม้วนเก่า เป็นการหั่นศพ การยัดชิ้นส่วนลงในห่อผ้า และการนำไปซ่อนไว้หลังกระจกบานนี้ ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว ที่นี่ไม่ใช่แค่โรงแรมที่มีผีสิง แต่มันคือสถานที่ประกอบพิธีกรรมสะกดวิญญาณ และยายแก่คนนั้นคือฆาตกรที่ยังมีชีวิตอยู่ ทันใดนั้น ประตูห้องน้ำก็เปิดผุออกมา ยายเจ้าของโรงแรมเดินออกมาจากความมืด ในมือถือมีดเล่มยาววาวับ ดวงตาของแกที่เคยขุ่นมัว ตอนนี้กลับเบิกโพลงและแดงฉาน เอ็งรู้มากเกินไปแล้วพ่อหนุ่ม แกพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป เป็นเสียงของผู้ชาย ต่ำและดุดัน กูอุตส่าห์สะกดมันไว้ตั้งนาน มึงมาปลดปล่อยมันทำไม แกง้างมีดพุ่งเข้ามาหาผม ผมเบี่ยงตัวหลบได้อย่างหวุดหวิด มีดปักฉึกเข้าที่ประตูไม้จนมิดด้าม ผมอาศัยจังหวะนั้นผลักแกจนล้มคว่ำ แล้วกระแทกไหล่ชนประตูสุดแรงเกิด คร่อม ประตูเปิดออก ผมวิ่งหนีลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต ได้ยินเสียงแกกรีดร้องโหยหวนตามหลังมา ไม่ใช่เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด แต่เป็นเสียงร้องด้วยความแค้น ผมวิ่งไปที่รถ สตาร์ทเครื่องแล้วเหยียบคันเร่งหนีออกจากที่นั่นด้วยความเร็วสุดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฝนตกลงมาอย่างหนักจนมองทางแทบไม่เห็น แต่ผมไม่สนใจ ผมขับรถรวดเดียวจนถึงตัวเมืองเชียงใหม่ตอนตี 3 ผมจอดรถข้างทางแล้วนั่งสั่นเป็นเจ้าเข้า เสื้อผ้าเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ ผมหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาเช็คดู ภาพที่ผมถ่ายในห้อง 200 ส่วนใหญ่เป็นภาพมืดๆเบลอๆ แต่มีภาพหนึ่งที่ชัดเจน